สวัสดีค่ะ ช่องแม่พิมพ์พารวยมื้อนี้จะสรุปเลขให้ฟังเนาะค่ะเนาะงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกสี่นี่จ้ะเลขมื้อนี้แม่พิมพ์ทำบุญเลี้ยงพระเด้อค่ะเลี้ยงเพลพระเนาะค่ะเนาะพระสี่องค์เด้อค่ะทำบุญผูกแขนแม่พิมพ์บ่สำบาย เลขขันน้ำมนต์ปู่มาเฮ็ดให้ก็เบิ่งเป็นเลขหนึ่งแปดสามเด้อค่ะเด้อแล้วก็เลขแม่พิมพ์จุดธูปขอเพิ่นอธิษฐานจิตขอเพิ่นอย่างคักเลยงวดนี้แม่พิมพ์จุดเองเลยจ้ะขอเองเลย เห็นเป็นเลขแปดสามหนึ่งเด้อค่ะเลขธูปนี่ล่ะค่ะก็เลยจับคู่ออกมาแปดสามสามหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่งนี่ล่ะค่ะแค่นี้ล่ะค่ะก็กลับเอาเองเด้อจ้ะซื้อเลขก็ต้องกลับเนาะค่ะเนาะซื้อไว้จักพอได้ฟังค่ะคันมักคันบ่มักก็ข้ามไปเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อแต่ว่าแม่พิมพ์นี่จัดหนักแล้วเลขชุดนี้ค่ะหนึ่งกันยาหกสี่เนาะวันที่ก็บ่เขียนให้
เออบอกมันเอางวดนี้แล้วล่ะเว้าไปแล้วก็ได้ดอก
บัดนี้เลข เอฟ ซี โทรบอกเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี โทรมาบอกเนาะค่ะเนาะตอนแม่พิมพ์ไปนอนโรงพยาบาลออกมาแล้วล่ะเพิ่นก็เลยโทรมาบอกเพิ่นเบิ่งคลิปแม่พิมพ์เพิ่นย้านแม่พิมพ์จับคู่บ่ถูกเนาะค่ะเนาะเพิ่นเลยก็เลยโทรมาบอกสองแปดหนึ่งค่ะกับเจ็ดศูนย์เพิ่นก็เลยเล่าเรื่องของเพิ่นให้ฟังก็น่าสนใจเนาะค่ะเนาะถ้ามีโชคนำกันเด้อค่ะเด้อนี่งวดหนึ่งกันยาหกสี่เนาะค่ะเนาะแล้วก็เลขไอ้หนุ่มนอนนางวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เจ็ดห้าเนาะมื้อเลขสิออกเพิ่นว่าโอ้บ่ออกไปหาเนาะพ่อเพิ่นมาบอกใหม่ว่าเอาศูนย์เอาหนึ่งใส่นำแหน่เด้อว่าซั้นก็บ่ได้ออกไปหาแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้เจ็ดห้ามันก็ออกแปดห้าโอ้มันอิหยังก็เฒ่ามันออกเจ็ดห้าศูนย์เนาะเจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์ บ่ได้ออกไปมันยากเนาะยากขายของเนาะ
เพิ่นก็ผิดอย่างละแต้มเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นก็เลยให้อีกนี่ล่ะตัวนี้คักแน่แปดสามหนึ่งก็แปลกใจอยู่มื้อนี้แม่พิมพ์ทำบุญเลี้ยงพระก็มาจุดธูปได้ตู้เดียวกันค่ะเบิ่งเด้อ เอฟ ซี เด้อถ้าเรามีโชคนำกันเนาะค่ะเนาะมาตรงกับเลาคักแน่แท้เลาให้มาก่อนเด้อนี่แปดสามหนึ่งแต่ว่าแม่พิมพ์นั่นมาจุดธูปขอมื้อนี้กับขันน้ำมนต์ปู่นั่นมันเป็นเลขตัวเดียวกันค่ะหนึ่งกันยาหกสี่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เลขแม่พิมพ์นอนโรงพยาบาล คุณยายเพิ่นมานอนเตียงแทนแม่พิมพ์เนาะค่ะเนาะเพิ่นเลยตะโกนบอกคันอยากถูกเลขซื้อเอาโลดเด้อเลขตัวนี้ว่าซั่น สองเจ็ดสามเจ็ดนี่ล่ะเพิ่นว่า จ้ะมันก็ตรงกันเนาะค่ะเนาะ จ้ะ หนึ่งกันยาหกสี่เนาะค่ะเนาะคันมักก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อเลขบ่อันบ่หลายตัวดอกค่ะมีแต่เลขตัวเดียวกันหมด อันนี้เลข แม่ แม่น้อมบ่ นี่จ้ะ เลขแม่น้อม ออกเลขบ้านเลขรถเพิ่นตลอดงวดนี้เพิ่นให้ตัวนี้เนาะค่ะเนาะเก้าเจ็ดสาม
เพิ่นฝันได้เพิ่นเข้าไปเสี่ยงอยู่วัดภูเกเรแล้วมาฝัน
แม่น้อมอืมแม่น้อมบ่แม่นแม่นมเนาะแม่น้อม
นี่ไม่หนอม
แม่น้อมไปเสี่ยงอยู่ปู่เกเดแล้วเพิ่นก็เลยกลับมาฝันมันตรงกันตัวนี้เด้อค่ะเด้อนี่เก้าเจ็ดสามนี่ค่ะ ว่าเจ็ดสามเป็นตัวเลขที่แม่พิมพ์มักอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้พ่ออุทิศฝัน เจ็ดสาม แต่ว่าก็อีกอันหนึ่งก็สองเจ็ดนั่นล่ะเลขสามตัวบ่ได้ลงให้เพิ่นเลยบัดนี้
แล้วเก้า เจ็ดเก้าสามเก้าเจ็ดสามหนึ่ง
นี่ล่ะค่ะ เลขตัวเดียวกันหมดเลยค่ะ กับปู่วัดทิพย์ ที่แม่พิมพ์ถ่ายทำให้ เอฟ ซี เบิ่งล่ะค่ะเพิ่นปู่เพิ่นให้สามห้า
มาไปที่แรก
แต่ว่า บาทที่นี่มันเลข เลขผู้ใดอีกน้องอันดาเนาะค่ะเนาะ นี่น้องอันดาเด้อค่ะ น้องอันดานี่ให้ไปขอที่แรกน้องอันดาให้สองเก้า แม่ขวัญได้เหรียญล่อหามา เป็นเป็นเลขเหรียญนั่นหนึ่งสองเจ็ดเนาะ แต่ว่าน้องยามคือน้องอันดาเว้าตัวเดียวกันกับแม่แต่ว่าบ่ได้นัดกันเด้แม่กับลูก เว้าหนึ่งสองเจ็ดคือกัน เลยมาเลยมาอันนี้บอกอีกเทื่อหนึ่งสองเก้าตอนแม่พิมพ์ไปขอเนาะ กดเลขโทรศัพท์ให้สองเก้าว่าซั่น บาดที่นี้แม่โทรมาบอกว่า ไปใหม่แหน่เด้อน้องอันดาบอกใหม่ว่าซั่นมื้อนั้นแม่พิมพ์แต่งตัวบ่สวยเพิ่นบ่มักเพิ่นเลยบ่อยากเว้านำซั้นให้แม่พิมพ์ แต่งตัวสวยแม่พิมพ์เลยใส่ชุดขาวไปหาเลาเลาเลยบอกจ้ะหนึ่งเก้าเลาเขียนให้เลยเด้อค่ะ แต่ว่านี่ก็นี่ก็เลาเว้าเมื่อคืนกับแม่เลาแม่เลามาบอกอยู่ตลาดคลองถมนี่ อันดาเป็นหนุ่มเป็นหนุ่มนะอันดายี่สิบปีแล้วว่าซั่น เพิ่นเว้าคำนี้ขึ้นมาแม่ก็เลยจับใจความมาเว้าสู่ฟังจ้ะก็เลยเขียนให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะเนาะเฮาก็มักตัวใดเฮาก็เลือกเอาเด้อค่ะเด้อ บางเทื่อน้องเลาก็ อยากเว้าหยังเลาก็เว้ามาโลดแต่ว่าที่แน่ๆน่ะหนึ่งเก้าแม่พิมพ์มักแล้ว ค่ะ นี่นกแก้วเนาะค่ะเนาะนกแก้ว นกแก้วให้โชคไปขอเลขน้องอันดานกแก้วก็เว้าแซงเว้าแซงก็เลยเอาเลขไปหยอดลงให้เลาคาบให้เลาก็เลยคาบได้ตัวนี้ค่ะสองเจ็ดนี่ล่ะค่ะ ตรงกับเลขแม่ขวัญกับน้องอันดาคือเก่าเนาะงวดหนึ่งกันยาหกสี่เด้อค่ะ ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะมันเลขตัวเดียวกันหมดนี่เลขวัดดอกบัว แม่พิมพ์ไปทำบุญเนาะค่ะแม่พิมพ์ไปขออยู่แม่ตะเคียนบ่เคยเห็นเลขนำเขาจักเทื่อก็ไปเห็น นี่ล่ะค่ะ ไปขออยู่ไสก็ลางๆแต่ว่ามื้อนั้นไปจั่งใดแจ่มขึ้นแจ่มขึ้นเห็นเป็นตัวนี้ล่ะค่ะแล้วแม่พิมพ์ก็มาฝันดีเนาะก็เลยเอาตัวนี้ใส่เลยค่ะเจ็ดแปดสามแล้วก็หนึ่งแปดสามนี่ค่ะหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะหนึ่งกันยาหกสี่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าแม่พิมพ์มั่นใจขนาดเลยก็สิซื้อนี่สิซื้อนี่แปดสามเจ็ดสามแล้วก็หนึ่งแปดนี่ล่ะตัวมักค่ะ ตัวมักเนาะค่ะบาดนี้แก้บนอยู่ที่งวดที่แล้วเพิ่นให้ศูนย์ห้าแปดแล้วก็สองสองสามสามศูนย์หรือสามหนึ่งพระอุทิศ
ไหนก็
อยู่อันที่เราไปอันขอเพิ่นน่ะนะสองสามสองสามศูนย์แม่นบ่
เออสองสามศูนย์ครับศูนย์ห้าแปด
กับศูนย์ห้าแปด
มันเก่า
มันเลยเข้าจ้ะแต่ว่ามันเข้าตัวทางหน้าเนาะค่ะเนาะเข้าทั้งล่างทั้งบนจ้ะก็เลยถูกก็เลยไปแก้ให้เพิ่นก็เลยไปแก้บนให้เพิ่นอยู่อันรูพญานาคอยู่นาปู่หนึ่งเก้าค่ะบาดทีนี้ก็เลยขอใหม่ค่ะแม่พิมพ์ขอใหม่นี่ล่ะค่ะ ขอจุดเลขธูปขอได้จุดดอกเดียวเด้อค่ะงวดนี้บ่ขอหลายโตบ่อยากให้ เอฟ ซี ยุ่งยากเนาะค่ะเนาะก็ได้เป็นเลขสามตัวนี่สามเจ็ดสี่บาดนี้ธูปนั่นไหม้บ่เบิดพระอุทิศก็เลยเอาเทียนไปลนธูปเลยเด่นด่องออกมาตั้งตั้งเป็นคู่ให้เลยจ้ะสามเจ็ดตั้งบ่แตกบ่หักเด้จ้ะหักออกมาจากเลขสี่นั่นตั้งให้เราเลยโอ้ยบ่แม่นปู่เพิ่นจับคู่ให้คักแน่บ่นั่นล่ะค่ะ แต่ว่าคันซื้ออีหลีก็สิซื้อสี่สามเจ็ดพู้นแหล้วคิดว่าสี่สามเจ็ดเพราะว่าเพิ่นหักครึ่งออกมาเนาะแต่อันนี้พระอุทิศเขียนเป็นสามเจ็ดสี่นี่ล่ะค่ะ เอฟ ซี ก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อแต่ว่างวดนี้ไปขอคักแน่เด้อค่ะเด้อแม่พิมพ์ก็มาเจ็บป่วยลงนี่สิเกี่ยวเนื่องกันก็บ่จักแหล้วเพิ่นสิให้โชคเราคักแน่บ่ก็เลยมักหลายจ้ะสามเจ็ดสี่เพราะว่าแม่พิมพ์จะซื้อเลขสามเจ็ดสามแปดอยู่แล้วนั่นนะ ก็ต่อยไว้นำเนาะค่ะเนาะสี่เจ็ดนี่ล่ะมันบ่ไปไกลดอกค่ะเลขอยู่นำหมู่นี่ล่ะหนึ่งกันยาหกสี่นี่ล่ะค่ะนี่ล่ะค่ะเลขก็จั่งใดก็ขอให้โชคหมานร่ำรวยนำกันเด้อค่ะเด้อหมดแล้วเนาะโอ้พ่อเล็กก็แม่นแม่นบ่เฒ่าอืมนี่จ้ะเลขพ่อเล็กขอนแก่นเพิ่นโทรมาเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าสองสามตัวเดียวค่ะเพิ่นก็เลยโทรมาบอกแบ่งปันค่ะงวดก่อนเพิ่นก็ได้เจ็ดศูนย์งวดนี้เพิ่นเลยบอกนี่ล่ะค่ะเลขเพิ่นสี่หนึ่งแล้วก็ห้าสองห้าสามแล้วก็สี่หกนี่ล่ะค่ะจ้ะลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อคันมักก็ลองเบิ่งนำเพิ่นก็คัดเอาค่ะตัวเรามักพ่อเล็กขอนแก่นงวดหนึ่งกันยาหกสี่เนาะค่ะเนาะ
เบิดแล้ว
เบิดแล้วแม่นบ่แต่ว่านี่เลขลับดอกแม่พิมพ์บ่ได้ลงคลิปดอกมันเป็นคลิปของช่องใหญ่แม่พิมพ์แต่ว่าจะเอามาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะเลขลับนี่เพิ่นเข้าซุงวดซุงวดจ้ะเพิ่นถูกซุงวด
จนออนซอนเพิ่นพู้นแหล้ว
จนออนซอนเพิ่นแต่ว่าซื้อก็ซื้อบ่กลับเด้อค่ะซื้อก็ซื้อเลยบนก็คือบนงวดนี้เพิ่นให้มาเก้าสี่เจ็ดสองแปดสามหนึ่งเก้ามันตรงกับเลขกับเลขช่องเราเบิดเลยค่ะนี่นี่ค่ะนี่นี่แม่นเบิดเลยจ้ะแต่ว่าเก้าสี่นี่มันบ่มีดอกของช่องเราจ้ะแต่พออุทิศก็ไปซื้อไปแล้วล่ะหกสี่ซื้อสี่หก
สี่หกหกสี่
อันนี้เขาบ่ขายแล้วได้ยินข่าวเนาะแต่ว่าเราก็บ่รู้
อ่าเราก็ไปซื้อแล้ว
ค่ะเราก็ซื้อเจ็ดสองเจ็ดสามเรานี่แหล้ว
เจ็ดสามนี่แล้วก็แปดสามแปดหนึ่งเท่านี้
นั่นล่ะจ้ะ จ้ะเพิ่นว่าเพิ่นอยากบอกเพิ่นถูกซุงวดนะก็เลยมาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อค่ะได้จ้ะลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่พิมพ์พารวยนี่เด้อค่ะเด้อช่องใหญ่เพิ่นก็พ่ออุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชคค่ะมีหยังก็เล่าสู่กันฟังมื้อนี้ก็สรุปเลขให้เด้อค่ะเด้อขอให้โชคหมานร่ำรวยนำกันทุกคนเนาะค่ะเนาะงวดหนึ่งกันยาหกสี่ให้เฮาถูกนำกันให้เฮาได้โชคได้ลาภวิตทุกข์วิตยากเฮาแหน่เด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเอาบ่ได้ลงเลขน้องน้องอันนี้บ่
น้องเจ้าบ่ได้ลงแน่เนาะ
อืมของน้องนี่บ่ได้ลงช่องเฮาหวา
เจ้าบ่ได้ลง
อืมค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามีน้องน้องน้องดัดมิ้วแม่นบ่น้องดัดมิ้วให้สองแปดเด้อค่ะ
บอกไปที่เราก็ได้ตัว
เอฟ ซี เบิ่งแสนสี่พู้นจ้ะแต่ว่าพ่ออุทิศบ่เขียนให้ลงช่องเฮาค่ะก็เว้าให้ฟังเนาะค่ะสองแปดอีกตัวหนึ่งเด้อค่ะเด้อน้องดัดมิ้วเพิ่นให้เนาะค่ะเนาะเพิ่นเคยให้หนึ่งสองสามถูกหั้นนะค่ะก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ